สภาพชีวิตของยายแดงบุญศรีหลังโกอินเตอร์เมืองนอกค่ะ ต้องบอกว่านักแสดงรุ่นใหญ่อีกหนึ่งคนที่ทุกท่านต้องรู้จักกัน แจ้งเกิดในวัย ห้าสิบสอง ปี ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบหก ปีกันแล้วค่ะ สำหรับยายแดง หลังจากที่แสดงละครเรื่อยมายายแดงก็โกอินเตอร์ไปเป็นดาราฮอลลีวูดเล่นหนังฮักเขาใหญ่ โดยยายแดงเกิดวันเสาร์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ค่ะ เกิดอาศัยอยู่ที่บ้านมุนตุ่น ตำบลสวนหม่อน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ที่นักแสดงประกอบหญิงชาวไทย มีการแสดงละครโทรทัศน์ภาพยนตร์มาแล้วอย่างมากมาย หลายคนเองคงจะรู้จักจาก สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด และยังใช้โอกาสในการเข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ครั้ง สิบสอง ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายคนที่เห็นยนโฉมความสามารถของป้าเองนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวแหละค่ะ และด้วยความที่ยายแดงเองนั้นนะคะ ไม่ว่าจะบทบาทไหนเจ้าตัวก็เล่นได้อย่างเต็มที่แล้วค่ะ กับล่าสุดได้มีโอกาสไปถ่ายทำการแสดงภาพยนตร์ต่างประเทศเข้ามาถ่ายทำให้เมืองไทยอีกครั้งคือเรื่องรักสลับขั้วนอกจากนี้ยังพากย์เสียงการ์ตูนเรื่อง เอ็กโค จิ๋วก้องโลก โดยพากย์เสียงเป็นแม่หมอในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยเจ้าตัวเองแล้วเคยได้รับรางวัลศิลปินมรดกอีสานสาขาศิลปะการแสดงประเภทนักแสดงภาพยนตร์อีกด้วยค่ะ ยายแดงก็ฝากผลงานบางรักซอยเก้ากับบทป้านวลเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับเจ้าตัวเองแล้วมีผลงานให้ได้ติดตามกันอย่างมากมาย เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่คุณภาพจริงๆค่ะ